ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับรายการ SerMiNiTy Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม คือทางแอดมินเขาจ้างผมมานะครับ โอเคนะครับ นี่ก็มาอยู่กับ MC Baby หรือเปล่า อะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์Survival นะครับ 1.8 นะครับผม นะครับ เซิร์ฟนี้นะครับผมเป็น เซิร์ฟที่มี มินิเกมด้วยนะครับ อยู่ในตัวนะครับนี่เอามาให้ดูนะครับ เริ่มแรกนะครับ คุณต้องไปสมัครที่ตัวล็อบบี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินเข้ามาในประตูนะครับ ประตูทางข้างหน้าตรงหน้าล็อบบี้นะครับผม ก็จะมาอยู่ในล็อบบี้แบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวมินิเกมนะครับ มีทั้ง Survivor Bed War นะครับ แล้วก็คลิป PVP นะครับผม ผมจะไปดูที่เซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่แอดมินให้มานะครับผม นะครับ เป็นของที่ทางแอดมินให้มานะครับผม เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เปิดมาคนก็เข้าพอควร ถือว่าค้างเนี่ย lag เซิร์ฟเวอร์นี้อาจจะ lag ๆไปหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นของ ฟรี1ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ของแบบว่า พวกของเหล็กนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์สร้างบ้านต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ใบแลกของนะครับ ก็จะเป็นใบนี้ ก็จะมาแลกกันนี่ได้นะครับ ก็จะเป็นของไอเทมแบบว่าของฟรีนะครับ นี่อะไร นี่จะเป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ นะครับผม ส่วนนี้คืออะไร ซ่อมของฟรีนะครับ นี่นะครับ เวลาซ่อมให้ถือของที่จะซ่อมไว้ในมือนะครับผม ซ่อมของราคา200 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับผม ตังก็หาได้ง่ายๆนะครับ ต่อไปรายชื่อแอดมินนะครับ แอดมินBQM Flame นะครับผมเป็นแอดมินนะครับ ต่อไปคุณมิกนะครับผมก็เป็นแอดมินนะครับ ตอนนี้คุณมิกก็อยู่ในเซิร์ฟนะครับผม เทคนะครับ783ก็เป็นแอดมินนะครับวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเหมือนกันนะครับ ต่อไป Staff Sky Wallet นะครับ ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเหมือนกันนะครับ อารอนดีนะครับ เป็น staff เหมือนกันนะครับ อันนี้แอดมิน ซีโร่อะไรสักอย่างนะครับ ก็เป็นแอดมินของทางเซิร์ฟนะครับ ส่วนแอดมินที่จ้างผมมาก็ชื่อคุณมิกนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ ID Garena ของแอดมินไว้ด้วยนะครับ มา add กันได้นะครับ ต่อไป quest นะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ quest นะครับ นะครับ quest ก็จะมี quest เศษอาหารนะครับ เศษอาหารมาแลกได้นะครับผม ดาบเศษอาหารนะครับ โอเค ต่อไป quest เงินซื้อของนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็จะได้สมุดมาอย่างนี้นะครับ สมุดก็สามารถไป enchant พวกดาบได้นะครับ ต่อไป quest ขวานคนตัดไม้นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ขอ นี่นะครับ ไฟล์ item นะครับ นี่ Star Block นะครับ ขวาน star ตัดไม้เลเวล3นะครับ ของก็จะประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรเยอะมากนะครับ stick นะครับ นี่ แล้วผมบอกกับทางแอดมินก่อน นะครับ ต่อไป อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest pig นะครับผม เป็น quest หมูนั่นเอง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเงินแบบง่ายมากๆนะครับผม ให้คุณเอาดาบนะครับ มาฟันเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับผม ตอนนี้แอดมินก็ถกเถียงกันอยู่นะครับ อ้าว แม่งไม่มีใครสนใจกูเลย สนใจกูบ้าง สนใจกูบ้าง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น quest นะครับ quest ตกปลานะครับผม ก็จะมีแค่เบ็ดอยู่นะครับ ต่อไปไปดู shop กันเลยนะครับผม นี่จะเป็น shop นะครับ ขายของไม่แพงครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของซื้อของนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงขายของสิ มีไหม รู้สึกว่าจะไม่มีตรงที่ให้เรามาขายของนะครับ มีแต่ซื้อนะครับผม นะครับ เราไปดู warp อื่นกันเลย ผมจะอ่านสัก10 กว่านาทีนะครับผม อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูโลกสร้างบ้านนะครับ อันนี้ ไปดู PVP กัน นะครับ ยินดีต้อนรับสู่สนาม PVP นะครับผม อะไร Sky P ไม่ อ๋อ Skype เหรอ ไม่ได้ โหลด Skype ครับ Skype นะครับ แป๊บนะครับ แป๊บอัดอยู่นะครับ แป๊บอัดอยู่ อันนี้เป็นฟาร์มนะครับ ทางแอดมินก็ไม่ให้เข้าไปนะครับผม งั้นเราไปดูวาร์ปอื่นกันเลย เดี๋ยวทักสปาไปได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นถังขยะนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้ ส่วนนี้เป็นไปตีมอนนะครับผม เรามาดูกัน เดี๋ยวผมใส่นิดนึง ที่ตีมอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้นะผม มีบันไดให้ทางขึ้นลงไปนะครับ ลงไปแล้วขึ้นได้ครับผม ไม่ต้องกลัวครับ อ้าว ทางแอดมินก็ทำอะไรกันนะครับผม เสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนะครับ ทางแอดมินเขาเล่นอะไรกันครับผม ไม่รู้ครับ ผมไม่สนครับ รีวิวเฉยๆครับ ต่อไปไปดูเรื่องสร้างบ้านหนึ่งนะครับผม เห็นได้ชัดว่ามีคนมาสร้างบ้านเยอะมากนะครับผม ใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ใช่บ้านธรรมดาธรรมดานะครับผม เดี๋ยวไปเยี่ยมชมกันหน่อย ผมแม่งส่งตีนให้กูเลย นี่นะครับ ส่วนค่า monster ก็จะได้เงินทีละ1 บาทถึง10 กว่าบาทนะครับ ถ้าจะบอกไม่รู้ผมเดาเอานะครับ นี่นะครับ เซิร์ฟนี้สามารถเกณฑ์ของได้แต่อย่าไปเกณฑ์กันนะครับผม นี่คือ ทางแอดมินก็ฝากมานะครับ อย่าไปเกรียนคือนะ ให้เกิดตั้งแบบไอ้ตรงชุดเมื่อกี้นะครับ อย่าไปเกรียนเขานะครับผม ถ้ารู้ว่าเกรียนอาจจะโดนแบนได้นะครับ อ๋อ เมื่อกี้คือทางบ้านของคล้ายๆชื่อของแอดมินเลย พวกเนื้อซอมบี้นี่ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อจะมีแอคเขาจะทำพวก quest เนื้อซอมบี้ก็ได้นะครับผม หรืออาจจะมีแล้วก็ได้นะครับ ก็ไปดูกันที่ตรง quest นะครับผม ผมรีวิวไม่หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอแอดมินก่อน ผมไป spawn ก่อน ผมก็ขอทางแอดมินนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น มุมด้านบนของ spawn นะครับ ทางแอดมินเขาก็เล่น fireball กันอย่างเมามันนะครับผม อันนี้จะเป็น staff นะครับผมของทางแอดมินนะครับ ใครเจอก็ทักได้นะครับผม จะไปรีวิวตรงไหนอีกดี อีเวนต์นี่ก็เข้าไม่ได้นะครับ นี่นะครับ อีเวนต์ นะครับ อีเวนต์ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับผม คือตามอารมณ์แอดมินนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวละ ก็สวัสดีด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์และกดแชร์นะครับผมสำหรับรายการ SerMiNiTy นะ เกมเมอร์นะครับผมก็ขอสวัสดีครับ